สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ช่องสาระพันธุ์ไม้ จะพาเพื่อนๆมาพบกับไม้ประดับอีกชนิดหนึ่งนะครับเพื่อน อันนี้คือดอกหน้าวัวนะครับเพื่อนครับ นะครับ ดอกหน้าวัวนี่ดอกเขาจะเป็นสีแดงแบบนี้ครับ อันนี้นี่พันธุ์สีแดงนะครับ เกสรสีเหลืองนะเพื่อนนี่ครับ ดูลักษณะดอกเขาครับ สวยครับเพื่อนๆนะครับ ใบจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ใบสีเขียว เข้มแบบนี้นะครับนี่ครับ ตัดกับดอกสีแดงเขามากนะครับ สวยมากครับเพื่อนดูครับ เป็นไม้ประดับนะครับ อยู่ในร่มนะเพื่อนครับ ไม่ชอบแดดนะครับ ชอบร่มลำไรหรืออยู่ในร่มนะครับ เป็นไม้ประดับไม้ฟอกอากาศนะครับ นะครับ นี่ครับกำลังออกดอกอ่อนๆเห็นไหมครับข้างล่างนี่ครับนี่กำลังออกดอกแล้วนี่ครับกำลังไม่บานเลยนะครับ ดอกนี่ครับ อันนี้คือดอกหน้าวัวนะครับเพื่อนครับ ออกดอกสีแดงสวยงามครับ การขยายพันธุ์ของเขานะครับเพื่อนๆเขาก็จะแตกหน่อมาข้างล่างนะเพื่อนครับนี่ครับนะครับพอเขาแตกหน่อแล้วเราก็สามารถแยกหน่อเนี่ย เล็กๆเขาที่มีรากติดเอาไปปลูกอีกกระถางหนึ่งได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการขยายพันธุ์ของต้นดอกหน้าวัวนะเพื่อนครับ เป็นไม้ฟอกอากาศครับนะครับ นิยมปลูกในกระถางนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เอาไปฟอกอากาศไว้ในบ้านก็ได้ตามมุมต่างๆนะครับ เขาเป็นไม้ไม่ชอบแดดนะครับ ชอบร่มครับเพื่อน นะครับปลูกในกระถางสวยๆนะครับ นะครับเนี่ยปลูกในกระถางเหมือนกันครับเพื่อน เนี่ยครับดอกเขาสีสดครับนี่ดูดอกครับ สีเขาสดแดงมาเลยดอกนี้เป็นดอกหน้าวัวสีแดงนะครับเพื่อนเกสรสีเหลืองครับนี่ครับ ลักษณะเป็นแบบนี้ครับ สีสดมากสวยครับเพื่อน นะครับ เป็นไม้ฟอกอากาศนะครับ นิยมปลูกไว้ บริเวณบ้านหรือว่าในบ้านหรือที่ทำงานก็ได้เพื่อน ดูแล้วเขาให้ ดอกสวยงามครับ นี่ครับดอกเขาสีแดงสดเลยนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์สีแดงนะเพื่อนแดงสดเลยนะครับ สวยงามครับ ใครที่มีพื้นที่จำกัดนะครับในบ้านนะครับ ก็ ซื้อดอกหน้าวัว ปลูกในกระถางครับ วางไว้ตามมุมต่างๆครับ สวยงามครับ เป็นไม้ประดับ ฟอกอากาศนะครับ สวยมากครับเพื่อนๆนี่ครับ สวยงามครับ ดอกเขาสีแดงสดเลยนะครับ สวยมากครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดติดตาม ให้กับช่องสาระพันไม้ด้วยนะครับเพื่อนๆมีคลิปต้นไม้มาแนะนำเพื่อนๆอีกครับ วันนี้ก็ สวัสดีครับ